เอาเลยครับผม โอเคนะฮะ ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ โอเค ซึ่งครั้งนี้นะฮะ ผมจะไป Nether นะครับผม แต่อันดับแรกเลย คือเรา ไม่มี เจ้า gravel นะครับ ซึ่ง gravel ทำไมผมต้องเอา gravel ด้วย เพราะว่าผมจะไป ทำไป flint and steel นะครับผม ซึ่งผมไม่ flint and steel ผมก็ไป Nether ไม่ได้ นะฮะ โอเค ซึ่งผมไปเล่นหลังไมค์มาช่วงหนึ่งนะครับ ผมก็ไปขุดพวกนี้มานะครับ แล้วก็บางคนสงสัยว่าทำไมที่ขุดพี่กลับไปเหมือนเดิม ผมทำที่ขุดใหม่อีกอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาไปบวกกับที่ขุดเก่า ให้กลายเป็น efficiency 3 ดาบตอนนี้กลายเป็น sharpness 3 นะครับผม แล้วชุดตอนนี้ก็ full เพชรแล้ว protect 2 ทุกอัน นะครับผม มันอาจจะดูเหมือนโกงเนาะนะฮะ ถ้าเกิดผมดูผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันโกงหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้โกงนะฮะ เพราะว่านี้ผมหาเองอย่างเดียวเลย นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราได้เลยไอ้เจ้านี้มาละ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะไป Nether กัน นะฮะ ซึ่งประตูในก่อนที่จะไป Nether ต้องเตรียมของให้พร้อมก่อน อย่างเช่นบล็อก ลูกธนู แล้วก็ธนู อย่างเงี้ยนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมขอทำธนู ผมขอธนูโพ2ก็ได้ เอ้ยไม่ได้โพ2ดิ power 2 โอเคผมเมาเลยป่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาขุดตรงนี้นะ ปึ๊บ 1 2 1 2 3 ใช้เจ้า dirt ตึ๊บ 1 2 1 2 3 ขุด dirt ออก เพราะว่ามันดูเกะกะลูกตามากนะฮะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็จุดไฟ ปึ๊บ แล้วก็ไป Nether ฮะ โอเคผมเจอกันที่ Nether นะฮะ โอ้ we need to go deeper achievement ตอนนี้ผม need to go deeper แล้ว นะครับผม โอเคฮะ ทุกการเล่นของผมไม่มีการโกงหรือว่า game mode นะครับผมขอพูดไว้เลยนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่ ต้องใช้ game mode นะครับผม ข้างล่างนี่มันอันตรายมากเลยฮะ ตรงนี้ก็อันตรายเช่นกันครับ โอ้โห คือถ้าเกิดผมจะเอาที่ขุด efficient ขุดแล้วแม่งตกไปข้างล่างนี่ คือผมจบชีวิตได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าข้างล่างมันเป็นบ่อลาวาเลยฮะ แล้วมันเป็นบ่อขนาดใหญ่ด้วยครับ ซึ่ง เราจะเอาชีวิตรอดกันยังไงดี นี่ทางผมเองก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมโคตรโคตรกลัวเลยนะผมขอเอาอะไรอุดตรงนี้ก่อนดีกว่า นะเพราะถ้าเกิดผมตกไปทีเนี่ย ทุกอย่างที่ผมหามาจะจบหมดเลย นะครับผม ยกเว้นว่าผมจะเอาของกากๆมาลุย Nether นะฮะ ของกากๆก็มีโอกาสจับได้จบชีวิตที่สูงเหมือนกัน นะฮะ เอ้ยผมว่าผมเอาของกากๆมาลุย Nether ดีกว่า โอเคผมเดี๋ยวผมมาใหม่เอาของกากๆมาลุยกันแป๊บนึงโอเคครับผมผมกลับมา Nether แล้วฮะ ซึ่งสิ่งที่เราจะอยากจะได้ก็คือจะมีพวก ผมกลัวซอมบี้ pigman แม่งโดนตีแบบมันโดนตีทีนี้มันจะมาตีผมไงคือมันไม่ใช่อะไรหรอก นะฮะ โอเค เราจะต้องหาวิธีการลงไปใน ทางปกติให้ได้ครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะลอยฟ้านะฮะ เนี่ยมันเป็นเกาะลอยฟ้าเหมือนสกายวอลเลยอะนะครับแล้วผมต้องระวังไอ้เจ้าปากาโฮด้วยนะฮะ ซึ่งปากาโฮผมเกลียดปากาโฮนะผมไม่รู้ทำไมแต่ผมโคตรเกลียดเลยเพราะว่าเวลาที่ผมต่อบล็อกนะฮะมันจะชอบยิงไฟมาแล้วมันก็แบบ มันก็จะยิงมาแล้วมันก็ตกแรมนองนะฮะ นะครับผมซึ่งมันก็เป็นข้อเสียของปากาโฮนะ คือ monster ตัวมันก็มีข้อเสียเกือบหมดนะฮะ แม้กระทั่งเกมมันก็ยังมีข้อเสียเหมือนกัน นะครับ แล้วเหมือนผมได้ยินว่าผมใกล้ถึงเกาะอีกเกาะหนึ่งแล้ว นี่น่าจะเป็นเกาะกลางทะเลนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอมา ใช้แบบ landing ที่เกาะนี้ก่อนดีกว่า นะครับผม โอเคผมมา landing ที่เกาะนี้ซึ่งจุดหมายปลายทางที่ผมจะไปคือตรงนู้น นะครับมันเป็นเกาะใหญ่ นะฮะ ผมต้องหาวิธีการ ต่อตัวลงไปข้างล่างนี่สิ แล้วผมก็ได้ยินเสียงมันแล้วนะฮะ ชิป ชิป เอ้ยเชี่ย โอ้โห มันนำสป๊อกหายเลยฮะบอกเลย ไอ้นี่มันเถื่อนเกิน เฮ้ย เฮ้ย นั่นแหละโดนฮะหนึ่งดอก แล้วมันก็ตายเลยนะฮะ โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ประเด็นหลักคือเราจะลงไปข้างล่างนี่ยังไงแล้วผมลืมเอาอาหารมาด้วยสินะฮะ ตรงเนี้ยคือผมอยากจะลงไปตรงนี้แล้วก็ต่อขึ้นมาข้างบนมาก แต่ผมไม่รู้จะลงไปยังไงดีนะ แต่ผมลองกลับไปเอาอาหารกันแล้วผมค่อยหาทางลงแล้วกัน โอเคครับ โอเคครับผมอะไรก็ที่ผมคิดนะฮะคือผมสามารถ เอาจริงผมจะต่อมาตรงจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นก็ได้ นะครับผมโดยที่ผมต้องระวังเจ้าปลากระหวย ที่มันกำลังบินว่อนอยู่ตรงนู้นแล้วผมก็ไม่มีแอโร่ ด้วยนะฮะ อย่างเงี้ยแล้วผมก็ต้องกันหนีตูม ไม่โดนวะ เนี่ยผมโคตรเกลียดปลากระหวยเลยวะ เองจะเพิ่งเล่นสิปลากระหวย นี่ผมที่ผมกำลังทำหน้าที่อยู่นะปลากระหวย ชิต อยู่แมดปลากระหวย นี่ครับผมมีวิธีแล้วฮะ ปึ๊บปึ๊บอย่างงี้แล้วผมจะลองเอา gravel วางปึ๊บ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  มันยังเอาปากกาเวลแม่งหายหมดเลยเหรอ โอ้ my god หรือว่ามันเราจะต่อผิดทาง ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะต่อต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะ landing แบบท่าซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ โอเคหนีปากกาหวยแบบ ตูมไม่โดน landing ซูเปอร์ฮีโร่ ปึ๊บ โอเค โอเคฮะตอนนี้ผม landing ท่าซูเปอร์ฮีโร่แล้วแล้วปากกาหวยมันเดี๋ยว มันถูก chunk reload หายไปแล้วเหรอ ผมมันจะเถื่อนไปแล้ว chunk รู้สึกว่า chunk reload นี่มันจะมาช่วยชีวิตเราได้นะฮะ แบบมาถึงนี่แบบมาปากกาหวยแม่งยิงมาดีนี่แบบโดน reload ฟุบหายไปเลย แม่สุดยอดจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในที่ปกติแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอปั๊มเวลนิดนึง นะครับผม ที่ผมมา Nether เพราะว่าผมอยากมา2อย่างก็คือ1คือหาเจ้า ไอ้แท่งไฟนะเพราะว่าผมจะปรุงยาแล้วก็ปั๊มเวลอะไรพวกนี้ด้วย นะครับผมปั๊มเวลก็ปั๊มจากไอ้พวกแร่คอร์สอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ปึ๊บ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  สวัสดีซอมบี้พิกมวย โอเคเดี๋ยวผมขอปั๊มแร่คอร์สก่อนเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคฮะ เรามี Nether เนี่ยมาอยู่กี่อันหลายอันอยู่พอสมควรนะครับ เราจะทำการต่อตัว ขึ้นไปข้างบนโน้นนะฮะ ปึ๊บ อย่างนี้นะ ปึ๊บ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  เอาแล้วตรงนี้เราจะขุดตรงนี้ทำไม ปึ๊บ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  ต้องค่อยๆนะฮะอย่างนี้ของอย่างนี้มันต้องแบบ อย่าใช้ความรีบ นะครับใช้ความรีบทีนี้แบบตกไปนี่เลือดหายอีก นะฮะเรื่องไหนนี่เรื่องยาวเลย นะครับผม โอเค ปึ๊บอย่างนี้ นะฮะ โอเคเรียบร้อย โอเคครับผมทำทาง ขึ้นเสร็จแล้วนะฮะ ว้าว เป็นเรื่องยาวพอสมควรนะครับเนี่ย แล้วผมมา Nether ปุ๊บแบบเหมือน FPS ผมจะ drop อยู่นะ ว่าแต่ตอนนี้อัพโหลดคลิปไปด้วยไง นะครับผมก็เลยไม่คิดจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นะฮะผมอัพโหลดอยู่นะครับผมก็เลยคิดว่ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นะแบบทำโปรเจกต์เซิร์ฟเวอร์ดีกว่า นะครับผม โอเคผมได้ยินเสียงมันอีกแล้วนะครับไอ้ปากาโฮนะฮะ ซึ่ง ทำไมผมถึงเรียกว่ามันว่าปากาโฮเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมคือสมัยก่อนผมเป็นคนชอบดู Minecraft นะคนแบบยูทูบเบอร์ Minecraft แล้วผมไปดูพี่แท็กไงพี่แท็กเขาก็เรียกปากาโฮปากาโฮผมก็ มันคือปากาโฮนะครับซึ่ง ไม่รู้เหมือนแบบมันหมายความว่าไงเนี่ย โอเค ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเจ้า มันชื่อว่าอะไรนะ glowstone glowstone ซึ่งจะเป็นหินเรืองแสง ที่สามารถพบได้ใน Nether เราสามารถเอาไปทำ ramp ในโลกความจริงได้ นะครับผมก็คือโลกปกติหรือว่าทำใน Nether ก็ได้นะฮะ แต่ก็เอาแบบทำดูเท่ๆหน่อยว่าแบบเอาไปสร้างในโลกความจริงเลยนอนนี่เดี๋ยวมันนี่เป็นโลกแห่งความฝัน นะฮะแหม พูดซะแบบสุดยอดไปเลยแล้ว อึบ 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 โอเค เราจะขอ ขุด คอตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าโอ้เนี่ยผมเวล16แล้วเนี่ยคว้าเดี๋ยวปั๊มเวลให้ผมโคตรเยอะเลย นะฮะ ผมถือว่าคอร์สปั๊มเวลให้ผมเยอะมากเลยนะ เพราะว่าพวกนี้มันไม่ค่อยมีพิษภัยเลยด้วย ผมอยากจะเอานั่นว่ะเอา achievement return to sender ว่ะ ผมลงทำการกำจัดปากกาโฮแล้วล่ะจังหวะนี้นะฮะ แต่ผมได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกำจัดปากกาโฮดีกว่า นะฮะได้เวลาตื้อปากกาโฮคืนแล้ว จากที่เราพ่ายแพ้มันนาน นะครับเหล่ามวลมนุษยชาติ เราจะพ่ายแพ้ปากกาโฮอีกต่อไปไม่ได้ นั่นไงปากกาโฮอยู่เนี่ย สวัสดีปากกาโฮ ฉันอยากจะตืบนายจังเลย โอเค เรามาคุยกันเนาะ นะครับปากกาโฮรู้สึกว่าเขายังไม่อยากต่อสู้นะฮะ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากหาใน Nether ก็คือเจ้า Nether Fortress นะครับผม คือผมอยากจะโชคดีที่แบบว่า warp Nether ปุ๊บเจอ Nether Fortress ปั๊บเลยน้องเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดผมเจอใน USC นี่ผมแบบสุดยอดมากเลยนะฮะ แบบหลังจากนั้นที่ไปเล่น USC น้องก๊อฟเขาอะแล้วก็ ไปเจอ Nether Fortress มาแล้วมันก็แบบ เชี่ย อะไรวะ Nether Fortress กู คือ ก็ไปนะแต่มันก็ไม่ตายและไม่เสียเลือดด้วยนะได้แช่งเบสมานะครับผมแล้วเราก็ลืมขุด Nether Wart มาแล้ว Nether มันก็ปิดพอดี นะครับก็จบเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจบแบบจบยังไง นะครับจบมันก็คือจบนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอขุดเจ้านี้ก่อนดีกว่า Nether Quartz ปึ๊บปึ๊บ โอเคเวลผม20แล้วฮะ ในกิจกรรมทำการขุดควอตซ์มานั้น เป็นเวลาสักพักหนึ่ง นะฮะ ผมเหลือเวล30ง่ายมากเพราะควอตซ์นะครับผม เอาจริงไอ้เจ้าสมุดนี่ผมไม่น่าจะเอาไป enchant อย่างนั้นหมดเลยนะผมน่าจะเอาไปทำ เป็นตู้หนังสือด้วยหรือว่าผมเพราะว่าผมติด USC มากเกินไป นะครับผม USC เรา ไม่มีโอกาสที่จะทำตู้หนังสือทันหรอกครับ ต้องทำอย่างนั้นจริงๆนะฮะก็คือใช้ Anvil ในการตีบวกเอานะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใน USC แล้วผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา นะครับ เราจะหลงทางกลับบ้านไหมเนี่ยโอเคผมยังพอจำทางกลับบ้านได้อยู่นะ ปึ๊บ ทางกลับบ้านของเราก็คือเราต้องเดินไปทางนู้นรัวๆนะฮะ เดี๋ยวเราเจอทางกลับบ้านเราเอง นะครับผม ผมจะพยายามไม่เดินออกนอกเส้นทางนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ต้องคงความเป็นวานิลาให้เจ้า เกมนี้ด้วยซะเนี่ย ที่ผมได้ยินเสียงปลากระโห้ใกล้ๆผมอยากจะไป Return Sender มากเลย แล้วผมฝั่งนู้นผมก็เจอว่ะ เอา นั่นอยู่นั่นครับ อยู่นั่นนะสวัสดีครับปลากระโห้ เป็นไงบ้างครับสบายดีหรือเปล่า ว้าวมาแล้วเว้ย เฮ้ยเราตีไม่ได้ล่ะ โอ้ยหุย โอ้ยหุย นั่นแหละครับโอเค เรียบร้อยครับผม Return to Sender เสร็จแล้วนะฮะ โอเค mission เรา complete ได้เจ้า gunpowder มานะครับ โอเค Nether ผมว่าผมต้องหาอีกนานแน่เลยว่ากว่าผมจะเจอเจ้า Nether Fortress ด้านนอกนี้ นะครับผม Nether Fortress เดี๋ยวผมมาบุกข้างหน้าดีกว่า ว่าเดี๋ยวผมหลงทางกลับบ้านนั่นเราจะเรียนเรื่องสวยผมงั้นผมว่าผมเร่งความเร็วเวลากลับบ้านเลยดีกว่านะฮะ โอเคเร่งความเร็วเลย โอเคนะฮะว้าว เราก็มาเกิดกันตรงใกล้ๆบ้านเรา จุดเดิม นะครับผม ซึ่งไหนๆก็ไป Nether แล้วเนาะ นะฮะผมก็ขอเอาคอร์สพวกนี้เก็บก่อนดีกว่า นะครับผม เราจะได้คอร์สมากี่อัน นะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อน นะฮะได้มาทั้งหมด17อัน51อันนะครับผมโอเคครับผมงั้นคลิปนี้ผมขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับโอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you again เจอกันครับ bye.